สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้หนูมีเทคนิคในการปลูกมะนาว ให้ได้ลูกใหญ่ ลูกดก แถมมีผลผลิตออกขายได้ทั้งปีอีกด้วยนะคะ และไม่เพียงแค่ขายลูกเท่านั้น เขายังมีกิ่งพันธุ์ขายด้วย กิจการดีแบบนี้ เรียกได้ว่ารวยจนไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนเลยเลยค่ะ แต่เจ้าของสวนนี้เขาจะเป็นใคร และทำไมเขาถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้ ไปพบกับพี่เขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
นายถาวร เหี้ยวเพชรครับอยู่บ้านนาตะโพหมู่สามตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
คุณพี่ปลูกพืชอะไรบ้างคะ และปลูกพันธุ์อะไรคะ
เมื่อก่อนทำมะขามปลูกรอบๆบ้าน ทำมะขามแล้วก็ทำสวนอ้อยเอาพันธุ์อ้อยไว้ปลูกที่ไร่ทีนี้ก็เลยลูกชายว่าหันให้มาปลูกมะนาวดู มาเปลี่ยนแปลงดูว่าเออเห็นเขาปลูกว่าจะได้ดีไหมก็เลยมาปลูกดูเออ มันก็ดีขึ้นอ่ะมันมีสามพันมีดกพิเศษกับแป้นลำไพกับแป้นพิจิตรแต่ละพันมันก็ถ้าเป็น ดกพิเศษโรคจะไม่ค่อยเยอะ ถ้าแป้นลำไพโรคจะเยอะเนี่ยแป้นลำไพเนี่ยอย่างเงี้ย โรคจะเยอะเราต้องดูแลพิเศษหน่อยถ้าแป้นพิจิตรก็โรคก็ไม่ค่อยเยอะ
ก่อนหน้าที่ยังไม่รู้จักกรีนนาโนแคปซูล คุณพี่มีวิธีการดูแลมะนาวยังไงบ้างคะ
อ๋อนั่นมันก็ใช้ปุ๋ยเคมีธรรมดาทั่วๆไปนะทีนี้พี่ ลุงไปดูนั้นทีวีแต่ก่อนช่องร้อยอ่ะ เออมันอยู่ช่องร้อยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้เขาเออดูก็เลยโทรให้แฟนโทรสั่งทีแรกว่ามันจะไม่ให้ใช้ชื่อนี่ละทีนี้ก็ แฟนก็เออ ก็ใช้ชื่อนี้ก็เลยโทรสั่งมาใช้ครั้งแรกครั้งนึงเออเอาไปฉีดมันก่อน ว่าเออมันเข้าท่าได้เห็นมันเขียวดีไง พอใส่มันไปได้สิบห้าวันก็เลยฉีดอ้าวมันเข้าท่าเลยก็สั่งมาอีกแล้วนี่ก็มันเหลือก็มาใช้มะนาว เออฉีดมะนาวสองครั้งแล้วเนี่ย ทีแรกก็ไม่เชื่อนะมาลองดูแล้วเออก็เลย ก็คิดว่า เชื่อแหละที่นี่นะก็ลองดูแล้วอ่ะเออก็ใช้มาแล้วอ่ะมันก็เลยเขียวดีนี่ แต่ก็เพิ่งฉีดไปได้ประมาณสัก อาทิตย์แล้วเนี่ย มันหมดพอดี
แล้วก่อนที่จะมาเจอกรีนนาโนแคปซูล มะนาวของคุณพี่มีปัญหาอะไรบ้างคะ
มันจะมีหนอนชอนใบ เนี่ยหนอนชนใบแล้วก็เป็นโรคใบแก้ว เออ แล้วมันก็มันจะถ้าฝนตกเยอะมันจะไม่ค่อยจับดอกไง เอากินมาสีดสองครั้งมันก็จับดอกดี
พอหลังจากที่ฉีดกรีนนาโนแคปซูลไปแล้ว ปัญหาพวกนั้นมันลดลงบ้างไหมคะ
ที่ขายไปเยอะเนี่ยเนี่ย มันก็มีส่วนเล็กๆน้อยๆมันก็ต้องมีอย่างนี้แหละมันก็ต้องมีส่วนเล็กส่วนน้อยมะนาวนะจะให้มันเกลี้ยงมันไม่มี มันก็ต้องมีส่วนเล็กๆ
เห็นมะนาวบางสวนมีโรคแคนเกอร์รบกวนเยอะมาก ในสวนของคุณพี่มีบ้างไหมคะ แล้วกรีนนาโนแคปซูลมันช่วยได้บ้างไหมคะ
เป็นแต่ว่ามันก็น้อยลง เรามาใช้ตัวนี้มันก็น้อยลงดีขึ้นโรคแคนเกอร์มันจะน้อยลง เออหนอนชอนใบก็จะน้อยลง แต่ก่อนนี่โอ้ยหนอนชอนใบเยอะ ลองมาใช้สองครั้งเออ ก็ดีขึ้น
เห็นคุณพี่บอกว่ามีอีกแปลงหนึ่งที่สามารถบังคับให้ออกลูกได้ในช่วงเวลาที่ต้องการ มีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
เราก็ถ้าสมมุติว่าเราตัดต้นนะตัดดอกที่มันแตกใบมาถ้ามันออกดอกเราก็เดินลิเลย ลิดอกไว้ แล้วเราคะเนว่าเราจะให้ออกลูกเดือนกันยาหรืออะไรนะเราเร่งดอกตรงนั้นเราเราไปเก็บเมเอมีนาหรือเมษาถ้าต้นมันโตแล้วนะเราก็บังคับได้ถ้าต้นไม่โตเราบังคับไม่ได้ไง สมมติว่าเราต้องการก็อย่างฝั่งนู้นน่ะ จะให้มันออกลูกเหมือนกันอย่างนี้แหละทีนี้ลูกชายบอกว่า ไม่ต้องให้ออกนะเพราะถ้ามันออกดอกแล้วลิไว้เลยแล้วเราไปให้ออกตอนเดือนกันยาหรือเดือนอะไรไปนู่นเพราะว่ามันฝนตรงนั้นมันปลายฝนแล้วไง เออเราให้น้ำมั่งแล้วทีนี้เราก็ ให้ปุ๋ยมั่งให้อะไรมั่งอย่างเงี้ย แต่ว่าจะสั่งกรีนมาสีดยังไงตรงนู้น
เป็นวิธีการที่เจ๋งมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะถ้าผลผลิตไปออกในช่วงที่มะนาวแพงมากที่สุด แต่เรายังมีมะนาวขายด้วย วิธีนี้ก็ทำให้มะนาวของเราขายได้ราคาดีใช่ไหมคะ นับจากที่มะนาวออกดอกแล้ว กี่เดือนคะกว่าลูกมันจะโตจนสามารถเก็บผลผลิตได้อะค่ะ
สมมตินะท่านจะเอาให้นั่นเลยมันก็ ถ้ามันนับแต่ออกดอกเลยนะแต่มันก็ประมาณ หกเดือนนู่นแหละ เก็บได้เลยหกเดือนเนี่ยหกเดือนนะ
เห็นมะนาวของคุณพี่ลูกดก ลูกใหญ่ขนาดนี้ รายได้ในการเก็บผลผลิตของคุณพี่ได้เยอะแค่ไหนคะ
มันก็ดีแต่ก็มันเพิ่งเป็นปีแรกไงเราจะว่าเยอะก็ไม่ได้เนาะมันก็ดี เออเก็บงวดนึงมันก็ได้พันลูก เออมันเก็บได้สองครั้งแล้วไงอันนี้มันก็เหลือไงเนี่ยเหลือก็เออวันที่สิบเนี่ยก็เก็บหมดแล้วเนี่ยเออลูกสาวเอาลูกสาวไปขายที่กรุงเทพลูกละห้าบาท เออมันเก็บได้แค่สามครั้งไง แค่นั้นแหละ แต่ถ้าใครมาซื้อที่บ้านก็ลูกละสามบาท
เห็นบอกว่านอกจากจะขายลูกแล้ว ยังมีอะไรขายด้วยคะคุณพี่
ตอนพันกิ่งขาย เขาสั่งไว้เราก็ตอน มีอยู่แป้นพิจิตรดกวิเศษแล้วก็แป้นลำไพ แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบนะ เออลุงทำให้ได้ทั้งนั้นแหละ เออจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีปัญหาทำมาถึงแล้วอะ เราเพิ่งทำแรกก็รอดูสักสองสามปีเนี่ยเพราะว่าลุงเอาไปปลูกไว้ที่ไร่นู้นห้าร้อยกว่าต้นแล้ว
โอ้โห รายได้ดีขนาดนี้ แถมเรายังไม่ต้องมาทำอะไรเลย แค่บำรุงด้วยกรีนนาโนแคปซูลอย่างเดียว ก็มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันแล้ว ดีจริงๆเลยนะคะคุณพี่ ก่อนหน้าที่จะมาเจอกรีนนาโนแคปซูล มีต้นทุนอะไรบ้างคะ แล้วพอใช้กรีนนาโนแคปซูลไปแล้ว มันเห็นผลเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
แต่นั้นมันไม่ได้ใช้นะมันใช้ไอ้ปุ๋ยคอกเอามาตัวแรกเลยนะ เซ็ตปุ๋ยขี้งัวที่ว่าเขาอยู่ที่พูนสุขอะไปซื้อเข้ามาลูกละสามสิบบาท เอามาใช้แล้วนี่ก็มาเปลี่ยนใช้เคมีมั่งมาผสมกับปุ๋ยคอก พอออกจากนั้นเราก็มาใช้กรีนนี่แหละฉีดได้แค่สองครั้งมันเหลือเหลือจากไร่มันไงเอามาใช้ได้แค่สองครั้ง เออเนี่ยครั้งสุดท้ายก็หมดไปเพิ่งฉีดไปอาทิตย์แล้วเนี่ยแหละถ้าว่าเห็นผลกี่วันประมาณห้าวัน เนี่ยนะเคยทำห้าวัน เนี่ยเห็นผลเลยห้าวันถ้าไร่มันก็ประมาณห้าวันที่แรกใบมันจะเหลียง ทีนี้ลองเอาไปฉีดดู พอห้าวันเนี่ยกลับไปดูอีกทีเออเขียวขึ้น เออใบจะตรงแล้วก็ตั้งชันขึ้น แค่นั้นเลยมัน มันก็ดูได้พอดูได้นะ
โอ้โห เห็นผลเร็วมากๆเลยนะคะคุณพี่ แล้วคุณพี่มีวิธีการใช้กรีนนาโนแคปซูลยังไงบ้างคะ
น้ำสองร้อยลิตรต่อสามแคปซูล ผสมกับขวดน้ำอัดลมแล้วนะใส่แล้วเราเอาไปผสมกับสองร้อยลิตรเพราะว่ามันได้แปดเป้พอดี เออในสวดเนี่ยแปดเป้พอดีพ่นพ่นให้เป็นละอองเฉยๆ เออเป็นให้เป็นละอองแล้วพอดีเลยแปดเป้เพราะว่ามะนาวต้นมันใหญ่แล้ว ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็ต้องระดับสองสองถังกะลอนขึ้นไปแหละ เออเราก็ใช้ประมาณหกเมตร สิบห้าวันครั้ง เออสิบห้าวัน ไม่ใช่ลองเอาไปใช้ดูได้ถ้าใครจะทดลองใช้นะ ถ้าว่าอะไรเหลืองๆหน่อยๆเนี่ยนะ ลองดูได้เลยฉีดประมาณสักห้าวันถ้าฉีดวันนี้แล้วนับไปห้าวันมันจะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรหมดเลย มันจะออกสีเขียวๆขึ้น ส่วนเนี่ยเป็นทั้งนั้นแหละทีแรกเหลืองกว่านี้ เออเพิ่งฉีดสองครั้งเนี่ย
ต้องบอกเลยว่านอกจากจะได้ผลผลิตดีแล้ว ยังใช้ประหยัดอีกด้วยนะคะ แล้วเรื่องการให้น้ำคุณพี่ให้ในช่วงไหนบ้างคะ
ถ้าถ้าฝนไม่ตกเราก็ให้ระบบน้ำหยด เรามันก็ให้ประมาณวันนึงก็สองชั่วโมง เออหมดสองร้อยกว่าต้นนะสองชั่วโมง เออเราก็ปิด แล้วอีกสองตะวันเราก็ให้อีกสองชั่วโมง ก็เท่านั้นแหละ ดูแลง่ายๆมะนาวอ่ะ
แม้ต้องบอกเลยว่าเป็นวิธีการทำการเกษตรที่แสนจะง่าย สบาย ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะคะ แถมได้ผลผลิตดีขนาดนี้ เยอะจนเก็บไม่ไหวเลยละค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ลองให้พี่ถาวรเขาพาเดินชมไหมล่ะคะ จะได้เห็นกับตาว่าคุณพี่เขาไม่ได้โม้จริงไหมคะคุณพี่
ไปเดี๋ยวผมพาไปชมสวนมะนาวว่ามันสวยขนาดไหน
โปรโมชั่นกรีนนาโนแคปซูล ปกติราคา สามพัน บาท ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท กรีนนาโนชนิดน้ำ สี่ ขวด ปกติราคา สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท
ตั้งแต่มาใช้ตัวนี้นะไม่ต้องฉีดอะไรเลย เชื้อราก็ไม่มีหนอนก็ไม่มีใช่แล้วใบมันก็จะสวย ใบไม่หยิกแล้วก็ไม่ไม่เหลือง ใบจะมันจะสวยบางแล้วก็เป็นมัน หลังจากฉีดแล้วมันก็สวยเขียวใบเป็นมันแล้วดอกดกเพิกเชื้อราเพิกหนอนเขาเรียกหนอนอะไรหนอนม้วนใบอะไรมันก็ไม่มีตั้งแต่มาใช้อันนี้โอ้โหดีดีมากๆเลย มัน มันทันขายด้วยอะประทับใจเรื่องที่ว่ามะลิเรา มันงามแล้วก็ดอกดกกับเพิกผักอื่นๆก็มีเพิกมะเขือเพิกกะเพราโหระพาอะไรเงี้ยมันก็ดีมันงามดี มันแตกออกดอกเรื่อยๆมันมีลูกด้วยแล้วดอกมันจะออกตลอดอ่ะก็เลยปล่อยปีกว่าแล้วเนี่ย แล้วก็ลดต้นทุนเราไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยใช้ยามากใช้ตัวนี้ตัวเดียว แล้วมันก็คุ้มค่า แล้วเราไม่ต้องไปเปลืองปุ๋ยเปลืองยาไม่ต้องไปใช้ให้เป็นอันตรายกับตัวเราอีกกับที่เราต้องเอาไปกินไปใช้ด้วยนะ
มันไม่มีพิษด้วยพอฉีดปุ๊บ ใบใบอ่อนอะไอ้ที่แรกๆที่มันเป็นนะใบอ่อนก็แทงขึ้นมาเห็นเห็นเลยอะ แมลงมันมันจะไม่ค่อยกวนมันกวนเป็นหน้าๆไงไม่มีโรคไม่มีอะไรเลยเมื่อคราวที่แล้วอะ มันมันไม่ขึ้นอย่างนี้เลยนะมันไม่กออย่างนี้เลยอะ มันดูแบบพรางตาเลยแบบต้นใครต้นมันเลยอะ เลยว่าครั้งเนี้ยมันดูมันกอไหมมันเขียวไหมเดินเก็บหนูช็อตหนูไงเดินดูนะบอกโอ้ได้แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วใบเขียวใหญ่ เมื่อก่อนนี่ใบไอเนี่ยใบมันพอมันคายปุ๋ยมันก็เหลืองไงเนี่ยเขียวดูตอนไหนก็เขียวดูตอนบ่ายก็เขียวเนี่ย คราวนี้ออกสม่ำเสมอเลยอ่ะมันก็ดีอ่ะเมื่อคราวที่แล้วมันต้นใครต้นมันเลย อันนี้มันแตกดี แถบนู้นมันเป็นสิบอ่ะอืมกอหนึ่งอ่ะอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นขนอ่ะเหมือนที่ว่าลำต้นข้าวมันแก่งอ่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อสินค้ากรีนนาโนชนิดใดก็ได้ครบ สามพัน บาท แต่คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอ รับไปเลยหมวกม่วงกันแดดหนึ่งใบ ฟรีๆ อย่ารอช้า รีบๆ ก่อนของหมดนะคะ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ เก้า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  ศูนย์แปดห้า เจ็ดเจ็ดหก ศูนย์หกศูนย์หก เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม มะนาวในสวนของคุณพี่เขา ลูกใหญ่ ลูกดก ไม่มีแคงเกอร์รบกวนเลยนะคะ ถ้างั้นเราไปแอบสืบเคล็ดลับของคุณพี่ถาวรเขาต่อดีกว่าค่ะ มะนาวที่สมบูรณ์แข็งแรงต้องดูยังไงบ้างคะคุณพี่
มันต้องดูที่ต้นครับ ต้องดูที่ต้นนะที่ใบด้วยถ้าว่าเรา ให้อะไรมันสมบูรณ์ให้น้ำสมบูรณ์ก็ใบมันก็จะสมบูรณ์แล้วเราให้ปุ๋ยด้วย ปุ๋ยนี่ก็คือว่าให้ทางใบทางรากเราก็ให้มั่งให้เล็กๆน้อยๆ เออเราให้เยอะก็ไม่ได้ รากจะเน่าอีก เออเราให้ทีละเล็ก ถ้าลูกถ้าเป็นลูก เราก็ต้องดูอย่างนี้นะลูกนะถ้าเป็นลูก ถ้ามันเป็นลูกเนี่ยมันจะเป็นโรคแทงเกอร์มันก็จะเป็นหนึ่งเป็นจุด ถ้าใบไม่สมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้ใบไม่สมบูรณ์ มันจะเป็นโรค หนอนชอนใบ เอออย่างนี้สมบูรณ์สุดแล้วแหละอย่างเงี้ยสมบูรณ์สุดแล้ว
ถ้าสมมุติว่าหนูอยากปลูกมะนาวบ้าง แต่หนูอยากได้ผลผลิตตลอดทั้งปี ต้องปลูกพันธุ์อะไรคะ
เนี่ยถ้าเราปลูกแป้นพิจิตรมันให้ข้อดีคือ เราจะได้เก็บผลผลิตทั้งปีคือถ้าเราต้องให้ปุ๋ยแล้วฉีดปุ๋ยทางใบ อ่าเนี่ยมันจะข้อดีตรงนี้แป้นพิจิตรอ่ะ ถ้าเป็นดกพิเศษก็คือว่าเราก็ปลูกวงบอ เออเราปลูกวงบอนี่ก็ มันก็มีทั้งปีเหมือนกันแต่มันก็จะยากกว่าแป้นพิจิตรหน่อยถ้าแป้นลำไพนี่ปีละครั้ง ถ้าแป้นลำไพอ่ะ ข้อดีก็คือแป้นพิจิตร อืมแต่ตลาดเขาไม่นิยมอยู่แหละ แป้นพิจิตรนะ ถ้าเขานิยมก็คือแป้นลำไพนิยมเยอะสุดเขาว่าแป้นลำไพเนี่ยน้ำมันหอม เออร้านส้มตำชอบแป้นลำไพแล้ว อันนี้ชาวบ้านเขาก็กินแป้นพิจิตรถ้าตลาดเขาไม่กินนี่แหละเขาว่าถ้ามะนาวไม่มีเขาก็เอาแป้นพิจิตรเพราะว่ามันออกก่อนเขาไง อ่า เขาก็นิยมแป้นลำไพเยอะกว่า ถ้าในการค้านะ
จากที่คุณพี่ไม่เคยปลูกมะนาวมาก่อนเลย แต่เมื่อมาปลูกแล้วมันประสบความสำเร็จขนาดนี้ คุณพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับแล้วก็ผลสำเร็จขนาดนี้เพราะว่าเราไม่เคยทำ เราทำแต่อย่างอื่นอย่างเช่นพืช พวกมันพวกข้าวโพดพวกอ้อยพวก ที่ตรงนี้ก็เคยปลูกมะขามหวานก็เลยเอาทิ้มแล้วก็มาหันมาปลูกมะนาว เพราะว่ามันรายได้มันมันไม่ค่อยมันปีต่อปีไงแต่อันนี้มันได้ทุก ทุกวันก็ว่าได้นะถ้าเราปลูกเป็นลูกแล้วอะเออถ้าเราได้ปีครึ่งเนี่ยทุกวันก็ว่าได้ถ้าเราทำอะ มันจะออกลูกเรื่อยๆมันก็ได้เรื่อยๆรายได้มันไม่แน่นอนเพราะว่ามันมันไม่ค่อยเยอะตอนเนี้ยเออถ้ามันว่าถ้ามันเป็นตอน ที่ว่ามันออกลูกเยอะๆหน่อยก็ หน้ามะนาวนะมันก็จะได้เยอะหน่อย เออจะให้มันได้โอ้มะนาวเรามันไม่เยอะต้น มะนาวเราแค่สองร้อยกว่าต้น
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ยังไงหนูก็ดีใจกับความสำเร็จของคุณพี่ด้วยนะคะ เห็นบอกว่าคุณพี่ประทับใจในตัวกรีนนาโนแคปซูลมากๆเลย ทั้งๆที่มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆ มากมายในท้องตลาด แต่ทำไมคุณพี่ถึงเลือกใช้กรีนนาโนแคปซูลล่ะคะ
อ๋ออันนี้อยากลองดูไงดูในทีวีก็อยากลองดูเลยสั่งครั้งแรกก็มาสีไร่มันก่อนแล้วก็เลยมาลองดูมะนาวด้วยอะไรด้วยก็เออมันคือว่า พอมันใช้ได้นะมันก็ใบเขียวดีฉีดประมาณห้าวันรู้ผลเลยห้าวัน ฉีดอะ ถ้าฉีดมันก็ประมาณห้าวันรู้เลย มันก็ค่อยเปลี่ยนแปลงมาเลยแหละ ลงมาฉีดแล้วอะไรมันอะ เออมะนาวนี่ก็ฉีดแล้ว
เห็นบอกว่าได้นำกรีนนาโนแคปซูลไปใช้กับพืชอย่างอื่นด้วย ฉีดอะไรไปบ้างคะคุณพี่ แล้วได้ผลยังไงบ้างคะ
เมื่อมะเขือก็มีฉีด เออส้มโอก็มีส้มโออ่ะฉีดบ้างหมดแหละพอฉีดกินไปแล้วมันก็ออกดอกมันก็ลูกมันก็มีอยู่งั้นเลยอ่ะ เออมันหมดรุ่นแล้วส้มโอไม่มีแล้วรุ่นเนี้ยแต่แถวพื้นบ้านไร่นะส้มโอไม่มีแล้วเออมันเพิ่งมามีนี่แหละ
หลังจากที่ใช้กรีนนาโนแคปซูลไปแล้ว ต้นทุนของคุณพี่มันลดลงยังไงบ้างคะ และมันแตกต่างจากตอนที่ใช้เคมียังไงบ้างคะ
สมมติว่าของเราที่ไม่ดก ลูกมันก็จะเยอะขึ้นถ้าพ่นกรีนไปแล้วนะ พ่นถ้ารับผลนะตอนเราเก็บผลผลิตลูกมันก็จะเยอะขึ้น เออใช้เคมีมันก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตอนแรกอะแต่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะแต่ว่า หลังจากใช้กรีนนาโนแล้วอะ มันก็ลูกมันก็เยอะขึ้น อ่าแล้วมันก็ ก็ดีขึ้นมาเลย ดีขึ้นมาเยอะจะใช้ต่อใช้อยู่แล้วใช้ต่อเนี่ยใช้ต่ออยู่แล้วเออกะว่าจะสั่งอยู่ รอที่ว่าเนี่ยรอทำรุ่นมันเสร็จนี่ก็จะสั่งแล้วนะ
เรื่องของราคาและคุณภาพมันคู่ควรกันไหมคะ
มันก็คู่ควรนะสำหรับกรีนเนี่ยนะมันก็ลุงก็สั่งมาสองครั้งครั้งแรกก็เอามา เออครั้งที่สองก็เอามา เนี่ยมันก็ มันก็ดีราคาก็เหมาะสมถ้าราคานะเหมาะสมแหละที่ว่าอย่างเงี้ยนะราคาก็เหมาะสมแต่ว่า เราก็ไม่รู้นะว่าอนาคตว่ามันจะลดประมาณลงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเออถ้าทำอยู่แบบนี้มันก็ดี เออลุงก็ใช้มันก็ดี
ได้ผลผลิตดีขนาดนี้คุณพี่พอใจมากไหมคะ
พอใจ ใช้กินแล้วก็พอใจแหละ เออเพราะว่าเราฉีดไปก็รู้เห็นผลเลยประมาณห้าวันถ้าฉีดกระโพดนี่นะ สามวันเห็นผล กินเนี่ยนะ ลุงเอาไปทำแล้วมันจะเขียวใบใหญ่เลย ใบตั้งเลยแหละ ถ้าข้าวโพดอะ
กรีนนาโนแคปซูลมันดีกว่าผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดยังไงบ้างคะ
ตลาดมันก็ มันก็เราไม่รู้จะพูดไงตลาดมันก็ดีเหมือนกันแหละแต่ว่า เราก็มันไม่เห็นทันใจไง เออตลาดนะมันไม่ค่อยเห็นทันทันใจเราเราก็ลองมาใช้กรีนดูเออมันเห็นผลทันใจเราเราก็ลองเอา มาใช้ดูมันก็เห็นผลจริงๆแหละ ก็ทันใจดีเหมือนกัน
โอ้โห เห็นผลเร็วทันใจ แถมราคาก็ไม่แพงแบบนี้ ต้องขอยกนิ้วให้กรีนนาโนแคปซูลเขาเลยล่ะค่ะ แล้วเรื่องเทคนิคพิเศษของคุณพี่มีอะไรบ้างคะ
ถ้าดูสุดคือดูแลนะเราก็ทำหญ้าไม่ให้รก แล้วเราก็ ให้น้ำหน่อยถ้าเราถ้ามันฝนไม่ตกเราก็ให้น้ำหน่อยพอเราพอให้น้ำเยอะ ทีนี้ว่าเออเราต้องการให้พืชเราเขียวเราก็เอากรีนมาสีดเท่านั้นแหละ
แม้ต้องบอกเลยว่ากรีนนาโนแคปซูลเป็นตัวช่วยที่สำคัญของคุณพี่เลยนะคะเนี่ย แล้วช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมามีผลกระทบอะไรกับมะนาวของคุณพี่บ้างคะ
มันร้อนนะครับมันร้อน น้ำมันไม่ค่อยเยอะไง ที่เราก็ต้องให้น้ำเป็นเวลา สองร้อยกว่าต้นนี่ก็เยอะนะถ้าน้ำไม่เยอะเนาะให้ให้น้ำมันไม่ค่อยเยอะมันไม่มีหรอกน้ำไม่พอใช้นะแต่ว่าเราให้มันใช้น้ำระบบน้ำประปาในหมู่บ้านไง เออเราใช้เยอะไม่ได้ไงเราต้องแบ่งกันใช้ อืมถ้าเราให้บ่อก็ได้ของเราอะเพราะเรามีบ่อ ถ้าน้ำประปาไม่พอเราก็ใช้บ่อ เออมันก็เลยอยู่ได้อันนี้บ่อไงถ้าน้ำประปาไม่มาเราก็ใช้บ่อ เออปั๊มบ่อเลยของเรามีบ่อ ถ้าวันไหนน้ำประปามาเราก็ใช้น้ำประปามั่งบ่อช่วยมั่ง
มะนาวของคุณพี่ลูกดก ลูกใหญ่ขนาดนี้ มีเพื่อนบ้านเขามาแอบสืบเคล็ดลับบ้างไหมคะเนี่ย แล้วคุณพี่ได้แนะนำเขาไปว่ายังไงบ้างคะ
มี ข้างบ้านเขาก็มาถามเหมือนกันเออ เขาก็เขาก็เคยสั่งมาฉีดแล้วไงข้างๆบ้านเขาก็สั่งมาฉีดเหมือนกันแหละเออวันนั้นก็ยังไปดูเขาอยู่บอกว่าอ้าวมึงก็สั่งกินเหมือนกูนี่หว่าเราพูดกันเหมือนชาวบ้านนะเออ เขาก็บอกว่าเออ ใช่ดูทีวีมาเขาบอกว่างั้น ช่องเจ็ดสิบสองเขาบอกเออ แต่ก่อนดูช่องร้อยวะ คุยกันนะ เราก็ต้องบอกว่าเราใช้กรีนไงเพราะว่าเราใช้กรีนอยู่แล้วไงเออเราก็ต้องบอกต่อว่าเออถ้าอยากได้มะนาวเขียวหรือพืชไร่เขียวก็ลองเอากรีนมาลองใช้ดู อ่า เห็นผลใช้กรีนอะ
คุณพี่คิดว่าการใช้สารอินทรีย์อย่างกรีนนาโนแคปซูลกับสารเคมีมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ และอันไหนดีกว่ากันคะ
อ๋อดังนั้นเราต้องใช้อินทรีย์ดีกว่านะถ้าเคมีไม่ไหวเคมี ลุงก็เลิกใช้มาเยอะแล้วนะเคมี เลิกมาได้ปีสองปีแล้วมาใช้มาหันมาใช้ตัวปุ๋ยตัวนี้ใช้กรีนนี้ใช้อะ เคมีนี่เราก็จะปิดปากปิดดังหมดเลยนะเออแต่ใช้กรีนเราไม่ต้องปิดเลยเราสบายเลยเราฉีดสบายเลย เออเราเดินฟุ้งสบาย
คุณพี่ประทับใจอะไรในตัวกรีนนาโนแคปซูลบ้างคะ
ข้อดีเหรอครับข้อดีนี่ประทับใจตอนที่ว่าเราเอามาฉีด ภายห้าวันเห็นผลครับที่ความประทับใจของมันนะครับ เออห้าวันเห็นผลเห็นผลที่ว่ามันเขียวขึ้นเออแล้วใบมันก็จะตั้งขึ้น เออชู ชูชันขึ้นดอกผลก็ถ้าเราฉีดมะนาวอ่ะ มันก็จะค่อยๆทยอยออกดอกนะ เออถ้าเราไม่ได้ทำมะนาวนอกฤดูอ่ะ เราถ้าปล่อยไปเรื่อยๆมันก็จะออกดอกไปเรื่อยๆ
โอ้โห เห็นคุณพี่ประทับใจขนาดนี้ก็ช่วยแนะนำเกษตรกรทางบ้าน ให้เขาหันมาใช้กรีนนาโนแคปซูลหน่อยค่ะ
ถ้า ชาวไร่นะครับที่อำเภอบ้านไร่นะครับถ้าต้องการจะใช้กรีนนะครับ ลองมาหันมาใช้ดูก็ได้ครับว่ามันจะดีหรือไม่ดีแล้วลองใช้ดูก่อนก็ได้ครับ ถ้ามันดีเราก็ใช้ต่อไป เราก็สั่งได้ผมก็ใช้กรีนนาโนเออผมหันมาใช้แล้วก็มันก็ดีเพราะว่าเราเราจะฉีดมามันเลยนะครับหรือฉีดมะนาวก็ได้ประมาณถ้าเราฉีดวันนี้นับเลยครับห้าวันเห็นผล ใบจะเขียวชูตั้งเลยแหละกรีนนาโนเยี่ยม
สุดยอดมากเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ถาวรมากๆเลยนะคะ ขอให้ผลผลิตดีๆ มะนาวลูกดกๆ ขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ แม้เห็นคุณพี่เขายิ้มได้ขนาดนี้ หนูก็แอบดีใจตามไปด้วยเลยล่ะค่ะ เห็นบอกว่าปลูกมะนาวเป็นครั้งแรกด้วย แต่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ แต่สิ่งที่อยู่คู่กับสวนมะนาวของพี่เขามาตลอด ก็เห็นจะเป็นกรีนนาโนแคปซูลนี่แหละค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจ ก็โทรสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะของถูกและดีมีอยู่จริง สำหรับวันนี้รายการกล้าลองของดี หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทำไปเลย โปรดักชั่น